ดูโน้ตด้วยเออ เล มีก็ดีๆ มีจ้ะพี่หนอน ยกขึ้นยกมือขึ้นชู อันนี้อะไรต่อ
เอากอดกอด
อันนี้อะไรต่อมาแล้ว
ไปสู้ต่อ
ยังไม่เจอเลย
อืม ไม่จบเพลง
อันนี้อะไรต่อมา เอามือวางด้วยเร็วไปแล้วก็ต้องกลับมาเอามือวางเอง เดี๋ยวไม่ได้ติดนะน้องนาย เดี๋ยวอดติดนะมาแล้ว โดไป
โด
โดตรงไหนดูนิ้วด้วย โด ดังๆค่ะ
โด
เออ
เล
มีจ้ะพี่หนอน ชูต้องยกนิ้วต้องเงียบต้องเงียบอ๋ออันนี้อะไรไป มี มี แล้วก็ เล ชู
โด
ชูโห
เก่งมาก
เอาเลยอ่ะ